สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้สิพามาจอบเบิ่งหน่อไม้บ่มีกอริมรั้วแม่บ้าน in ยู เอส เอคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะหน่อไม้ก็ได้ออกแหนงออกกอขึ้นมา น้อยนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ มาจอบดูค่ะมื้อนี้ว่าจะมีหน่อใหญ่บ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ออกอยู่ค่ะแต่ว่าอืม แหนงบ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ แหนงบ่ค่อยใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ แหนงน้อยๆเองค่ะคือสิบ่ได้เก็บดอกมื้อนี้บ่ได้กินดอกค่ะมื้อนี้แหนงน้อยแฮง มีอยู่ค่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่เนี่ยค่ะมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะ แหนงน้อยเนาะค่ะเบิ่ง แหนงน้อยอีหลีค่ะ ขึ้นหลายอีหลีอยู่ค่ะขึ้นหลายอยู่ค่ะแต่ว่าแหนงน้อยแฮงค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แหนงใหญ่ๆก็ลอกเอาไปกินเบิดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อืม เลยเหลือแต่แหนงน้อยๆไว้ให้แม่บ้าน in ยู เอส เอ เบิ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะดีใจภูมิใจอยู่ค่ะที่มีแหนงน้อยๆ เหลือไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาตามซอกโขดหินนี่ค่ะ เนี่ยได้แตกแหนงขึ้นมาเป็นพุ่มแล้วค่ะ เป็นพุ่มเป็นกอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้แม่บ้าน in ยู เอส เอก็เริ่มเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมาให้ได้เห็นได้ชมแล้วเนาะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่คะ หลังจากที่หน่อไม้บ่มีกอเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ขึ้นมาเป็นพุ่มประมาณนี้ค่ะพุ่มบ่ใหญ่ค่ะกอบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะหน่อไม้บ่มีกอของแม่บ้าน in ยู เอส เอเนาะค่ะเนี่ย เป็นแหนงขึ้นมาให้ได้เบิ่งค่ะ มื้อนี้ว่าจะมาจอบเบิ่งว่า จะเก็บเอาไปจิ้ม น้ำพริกหนุ่มค่ะพอดีตำน้ำพริกหนุ่มหนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ คือจะบ่ได้ถอนดอกค่ะพี่น้องน้อยแห้งค่ะเนี่ยค่ะ เพิ่นนอน้อยแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นหลายแต่ว่าหน่อน้อย ก็คือสิบ่ได้ดึงบ่ได้ถอนเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ดึงบ่ได้ถอน น้อยแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มีอ่า ใหญ่อยู่สองหน่อค่ะหน่ออ่าพอได้กินมีอยู่สองหน่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวปางจะพาขึ้นมาเบิ่งแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะแต่ว่าเพิ่นสูงแล้วค่ะอาจจะเก็บไว้ให้เพิ่นขึ้นอ่า ไว้จะถอนปีหน้าเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ไว้จะถอนปีหน้าเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยภูมิใจหลาย ภูมิใจหลายค่ะ งวดนี้กระรอกบ่เอาไป ปีนี้ก็คือสิได้เบิ่งได้เก็บแค่นี้เนาะพี่ๆเพื่อนๆค่ะหน่อไม้บ่มีกอของอ่า แม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะ ปีสองพันยี่สิบเนาะค่ะเนาะ สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ถ้าจอบเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นออกหน่อ หรือออกอ่ายอดมาอีกเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็จะพามาจอบเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านคิดว่า ย่านเป็นอ่า รอบสุดท้ายอยู่ค่ะรอบนี้ ย่านเป็นรอบสุดท้ายอยู่พี่ๆเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าออกมาแล้วก็หน่อบ่ค่อยใหญ่ค่ะพี่น้อง หน่อบ่ค่อยใหญ่ หน่อกะประมาณนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ที่เหลือนะคะที่เหลือที่อ่าจากอ่า กระรอกบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ เนี่ยล่ะพี่น้องค่ะ อาจสิได้เบิ่งได้เก็บเป็นรอบสุดท้ายบ่ได้เก็บอีกซ้ำรอบนี้ค่ะหน่อน้อยแฮงค่ะพี่น้องค่ะ กันรอให้ฝนตกมาอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นออกหน่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่งวดนี้อ่าแหนงน้อยแฮงค่ะเป็นรอบ เป็นรอบที่ห้าแล้วค่ะที่แม่บ้านอ่ามาดึงมาถอนนะคะเนาะ รอบนี้แหนงน้อยแฮง คันบ่ได้ดึงบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกก็รอประมาณน่ะปีหน้าเนาะค่ะเนาะ อาจสิได้พ้อกันปีหน้าเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ แหนงน้อยแฮงพี่น้องจ๋า แหนงน้อยแหนงน้อยแฮงพี่น้องจ๋า เนี่ยแหละค่ะ หน่อไม้บ่มีกอก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ อยู่ริมรั้วของแม่บ้าน in ยู เอส เอ นี่แหละค่ะ บ่ไปไกลที่ไหนหรอกค่ะกะริมรั้วหลังบ้านข้างบ้านนี่แหละค่ะ แต่อยู่บนเอ่อโขดหินนี่ค่ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นแหนงน้อยๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งเอา โอ้ย เนี่ยค่ะ อยู่ใต้พุ่มไม้พุ่มนี่แหละค่ะหน่อไม้ก็ได้ ใต้พุ่มไม้กอนี่ออกตามกอหญ้าไปจั่งซั้นล่ะก็ คล้ายๆหน่อแฝกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะคล้ายๆหน่อแฝกบ้านเฮาผู้ถ้าผู้ใดอยู่ทางภาคอีสานจะรู้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะขึ้นตามกอหญ้าประมาณนี้เลยค่ะ แต่บ่มีกอ แม่บ้าน in ยู เอ ก็เลยเอิ้นเพิ่นหน่อไม้นินจาหน่อไม้บ่มีกอของแม่บ้าน in ยู เอ ก็ได้อ่าตั้งชื่อให้เพิ่น หน่อไม้นินจา อ่า จากคุณลุงวิเชียรเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ คุณลุงวิเชียรตั้งชื่อให้ค่ะ อ่า ตั้งชื่อให้ว่าหน่อไม้นินจาหน่อไม้อ่าออกตามรากตามโคน รากไป ถึงไหนออกไปถึงนั่นค่ะเพิ่นจะซ่อนไส้ไปไกลมากนะคะอ่าหน่อไม้บ่มีกอ หน่อไม้นินจาว่าซั่น โอ้ยเนาะ หน่อไม้นินจาหน่อไม้บ่มีกอหน่อไม้พวงชมพูเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องค่ะ แม่บ้าน in ยู เอ ก็เว้า โดนเว้าหลายแล้วเนาะอย่าเพึ่งด่ากันเด้อพี่น้องอย่าเพึ่งด่ามาเด้อค่ะเด้อ อย่าเพึ่งด่าแม่บ้านเด้อค่ะเด้อแม่บ้านก็อยากให้อ่า เพื่อนๆได้เห็น อยากให้เพื่อนๆได้เห็น อยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งหน่อไม้บ่มีกอนี่แหละเนาะค่ะเนาะเนี่ยออกประมาณนี้เลยค่ะ แหนงน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็มีหน่อไม้ไร่น้อยหน่อไม้อ่า ออก ตามกอหญ้าไป สิเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ย มันก็น่าภูมิใจได้พี่น้อง ถึงจะบ่แม่นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ คือทางบ้านเฮาก็ ดีใจค่ะพี่น้อง ดีใจหลาย ข้างบ้านค่ะ ริมรั้วข้างบ้านบ่แม่นหยังดอกค่ะ ปางจะจอบลงอ่าโขดหินนี่ค่ะ ปางจะคานลง คานลงสันเนี่ยค่ะ โขดหินมันสูงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ โขดหินมันสูงเนาะค่ะ เห็นบ่โอ้ย งามแม่นบ่พี่น้อง กำลังงามเลย โอ้ยเว้าโดนแล้วพี่น้อง ปางกะไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าเพิ่นออกมาใหม่เนาะค่ะ ถ้าบ่เป็นรอบสุดท้าย ถ้าเพิ่นออกมาใหม่ ออกมาหน่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพิ่นออกมาหน่อใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเนาะ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บาย